ลงไปดูสงขลากันหน่อยค่ะ ทางกรมทางหลวงชนบทเนี่ยนะคะได้เปิดเผยว่าตอนนี้ถนนเลียบทะเลสงขลาสายสขสี่ศูนย์ศูนย์เก้าอำเภอกระแสสินกว่าสิบกิโลเมตรตอนนี้ คืบหน้าไปแล้วกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือถนนเส้นนี้เนี่ยเป็นไปตามแนวทางการพัฒนา Thailand Riviera และเขาก็ทำแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็มีความคืบหน้า โดยทางกรมทางหลวงชนบทนะคะได้ดำเนินการตามมติครม.ในการพัฒนาทางหลวงชนบทสนับสนุนแผนพัฒนาการท่องเที่ยวเลียบชายฝั่งทะเลด้านตะวันตกของอ่าวไทยหรือว่า Thailand Riviera นะคะส่งเสริมศักยภาพด้านการท่องเที่ยวริมชายฝั่งทะเลสาบสงขลาและพัฒนาโครงข่ายทางหลวงชนบท อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนด้วยนะคะก็เริ่มดำเนินการแล้วและตอนนี้คืบหน้าไปแล้วกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะเป็นถนนแอสฟัลต์แอสฟัลติกคอนกรีตสองช่องจราจรกว้างเจ็ดเมตรนะคะแล้วก็พร้อมขยายความกว้างของได้อีกนะมีการติดตั้งระบบไฟฟ้าทางรางระบายน้ำทางเท้านะคะทุกอย่างก็อำนวยความสะดวกเรื่องของการจราจรแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยงบประมาณในการก่อสร้างหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ล้านบาทค่ะตอนนี้คืบหน้าไปแล้วกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งถ้าสร้างเสร็จแล้วก็จะช่วยยกระดับโครงข่ายสายทางเชื่อมแหล่งท่องเที่ยวที่ได้มาตรฐานของจังหวัดและภูมิภาครองรับการขยายตัวของเมืองรองและส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวชายฝั่งทะเลภาคใต้แหล่งใหม่ที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายเดินทางสะดวกแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นค่ะ